สำหรับค่าย Benelli กับการเปิดตัว TNT 135 อีกครั้งหนึ่งใน Motor Expo ปีนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการปะทะกันของ 3 ค่ายมอเตอร์ไซค์แบรนด์ดังนะครับก็คือ GPX รวมถึง Ryuka และ Benelli ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าถ้าเทียบศักดิ์ศรีเทียบดีกรีแล้ว Benelli นั้นเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า100 ปี การจับมือกับค่ายมอเตอร์ไซค์ของเมืองจีน และมีการพัฒนาร่วมกันทำให้เกิดโมเดลต่างๆ ขึ้นอย่างมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะ TNT 300 รถสปอร์ต naked 2 สูบเรียง 300 ซีซี ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา และครั้งนี้เป็นการสานต่อนะครับด้วย TNT 135 มินิสปอร์ตที่มีเครื่องยนต์ขนาด 135 ซีซี สูบเอียง ระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่องนะครับมี 4 วาล์วให้พลังอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม มันคือมอเตอร์ไซค์แบบมินิสปอร์ตที่มีการนำรูปแบบดีไซน์ผสมผสานกันหลากหลายรูปแบบด้วยกันครับ โดดเด่นด้วยโครงตัวถังแบบ trellis frame ท่อเหล็กกลมคู่ขนาน นี่คือมาตรฐานของมอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าเป็นที่นิยมชมชอบของวัยรุ่นอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา การทดสอบระยะยาวของ Benelli TNT 135 นั้น ได้สร้างความมั่นใจเป็นอย่างมากกับการตลาดในเมืองไทยของเรา เพิ่งวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 1 เดือนครึ่งเท่านั้นเอง ด้วยราคาค่าตัว 59,900 บาท โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้า LED 4 ดวงนะครับ แล้วก็มี upside down หน้าแกนโช้คอัพขนาดใหญ่ ดิสเบรกหน้า 2 ลูกสูบนะครับรวมถึงสวิงอาร์มหลังที่ให้ความโดดเด่นเร้าใจ และมีกันดีดที่ปลายสวิงอาร์มคล้ายคลึงกับรถบิ๊กไบค์นี่คือความแตกต่างของรถมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตยุคปัจจุบันนี้ที่มีทุกอย่างครบคล้ายคลึงกับรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นั่นเองสำหรับ NKT รุ่น GTR 150 ที่มีการเปิดตัวในงานครั้งนี้เช่นกันนั้น โอกาสหน้าเราจะมาติดตามกันต่อไปครับ นับเป็นการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่ของ 4 แบรนด์มอเตอร์ไซค์ 4 ค่ายกับมินิสปอร์ตขนาด 150 และ 135 ซีซี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ